นิวเคลียร์หรรษาทนไม่ไหวขอพูดบ้าง ลั่นทุกอย่างมีเหตุผลและเวลาของมัน เป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยา นิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าที่มีข่าวเมาส์ออกมาหนาหูว่าทั้งคู่นั้นรักร้าวและเลิกรากันแล้ว นอกจากนี้ทางฝ่ายสาวนิวเคลียร์ยังโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าสร้างกระแสเพื่อโปรโมทช่อง YouTube ของตัวเองที่กำลังเปิดขึ้นมาใหม่โดยล่าสุดนิวเคลียร์ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเอง โดยนิวเคลียร์ได้ระบุว่า เอาจริง นิวไม่ลงรูปกันมาตั้งแต่มกราละ นิวกับพี่เพชรก็ไม่เคยพูดอะไร แต่พอนิวทำช่องที่คุยกันมาตั้งแต่ก่อนมีข่าวอีก และพร้อมทำเดือนนี้ แต่ดันมีข่าวออกมาพอดี ถามคนอื่นได้ นิวปรึกษาเรื่องช่องกับพี่ในวงการหลายคนมากกลับมาบอกว่านิวสร้างกระแส นิวสร้างยังไงเหรอ ไม่ได้พูด ไม่ได้ทำอะไรเลย ใครจะพูดยังไง นิวไม่ว่า แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า นิวไม่มีทางเอาเรื่องความรู้สึกมาล้อเล่น มาสร้างกระแสให้ตัวเองแน่นอน ส่วนช่องนิวเรื่องคำถามที่จะตอบ 20 คำถามเนี่ย ทีมงานก็เป็นคนช่วยคิด เพราะใครๆก็ทำมะตอนเปิดตัวช่องนิวก็เลยโพสต์ให้ถาม เพราะคิดว่าน่าจะดีถ้าตอบในสิ่งที่คนอยากรู้มากกว่าคิดคำถามเอง คนก็ถามเรื่องที่เป็นข่าว นิวก็ต้องตอบในรายการ และเป็นนิวสร้างกระแสให้รายการตัวเองไปอีกใช่ไหม ถือว่านิวได้ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าไม่เคยสร้างกระแสอะไรให้ตัวเองเลย จบข่าว ส่วนเรื่องอื่นถ้าเราพร้อมจะพูดอะไร เดี๋ยวเราพูดเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ทั้งนี้นิวเคลียร์ยังได้ระบุแคปชั่นไว้อีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลและเวลาของมัน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ ที่แห่เข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ